ก็มาดิ ก็มาดิฮุกฮุก
กูกำลังจะพูดเลยเฮีย
นี่มันเคยเป็นเด็กแว้นไหม
ก็มาดิโอ้โห เงียน
มึงเริ่มเลยโอเคพี่ซูมเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวผมจะมาโยนนะฮะ
มึงอยาก
ขอให้เจอขึ้นจับแทงแบบตึงๆอ่ะ
เอออยากเจอไมเคิลตึงๆอะครับไปเลย
มึงเคย มึงอยากเป็นเด็กแว้นไหมนี่กูถามจริง
อย่าร้องนะเย็ดแม่มึงอย่าอ้างนะไอ้สัตว์ถ้ามึงเจอนะ
ไม่
ทำไมอะเด็กแว้นมันเท่ดีเว้ย
นบกินข้าวละโอเคครับพี่ซูม
สาวๆมอง
ร้องที่อย่าร้องว่าโปนะอย่าร้องว่า
ทำไมมึงไม่อยากเป็นเด็กแว้นอะ
เออ ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง
กูถามเนี่ยไอ้เปรตเอ้ย
มากอ่ะ
ฮะ
ทำไมมึงไม่อยากเป็นเด็กแว้น
ไม่ผมไม่อยากเป็นเด็กแว้นครับ
ทำไมอะผู้หญิงชอบด้วย สกอยอะไรเงี้ย
ไอ้เฮียสกอยสัตว์
ชอบไอ้ตะก้อยไอ้พูดภาษาอะไรไม่รู้ไอ้แบบ ว่า
เออ
คบกับมนุษย์ต่างดาวทุกคน
ไอ้เฮียภาษาอะไรงอนเยอะจ้าไอ้เฮียอะไรเขียนแม่งตกไทยไอ้เหี้ยไอ้เฮีย
ตราตราไอ้เหี้ยตราคัชคัช
จ้าไอ้เฮียไม่เขียนจานะครับ ไอ้เฮีย ขับ
คอฟ
ขับไอ้เฮีย
คอฟอะคอฟ
แม่ง
สวัสดีคอฟ
สวัสดีครับครับค่ะครับค่ะอะไรสักอย่าง
กูอย่าพูดเลยเหี้ยเปลืองน้ำลายไว้สัตว์เฮ้ยล็อกเครื่อง
กูที่หาละ
ล็อกเครื่องแล้วมีรูนด้วยน่าจะใช่รูนเลยเดี๋ยวกูถอนก่อน ตอนนี้กูจะเมาแล้วนะ
เมายากันอยู่
กูเมาแล้วนะกูบอกเลยถอนละ
เมา
แล้วมึงจะถอนเสาทำแม่มึงตรงเนี้ยมันก็รู้ดิกูแค่โทเทม โอ้โห
เอ้าพี่อยู่นี่เหรอ โทษที
ขี้มวย
ครับ
ผมนึกว่าไม่มีใครอยู่
ครับ มาแล้วโดยแฮก
อ๋อโอเคมีคืนกินแล้วแหละแน่นอน
ว้าว
ชื่อมันก็รู้แล้วอ่ะแม็กอ่ะโอ้ยมันไหน
เจอกูเจอกู
เออไอ้ที่นี่โป
เขาเจอคนที่ใช่ ว้าวเขาเจอคนที่ใช่
รูนไม่มีนะรูนไม่มีแล้วนะเฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชม3 ล้านล้านท่านด้วยนะครับ
โอ้โหเยอะเหี้ยเหี้ยเลยว่ะแม่งเยอะเลย
มันขีดว่ะมันขีดว่ะ
เฮ้ยใครแม่งมาดูวะเฮ้ย
เฮ้ยมันทิ้งกูแล้วมันทิ้งกูแล้วมันไม่เอานะมันไม่ชอบนะมันไม่ชอบสาว
นกธรรมชาติเนี่ย
ทิ้งคนหล่อมันทิ้งคนหล่อไปเอาคนไม่หล่อวะซะ
ประสบการณ์สมัยหนุ่มๆโอ้โหตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ครับยังไม่ได้เก๋ยังไม่ได้เท่านะ
เอา มันไม่หลอก เรา make sense มากกว่าคำที่กูพูดไหม
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีสาวแถวนี้ไหมว่าเนี่ยวัยรุ่นอยากถอนมากเลย
นี่ไล่กูไล่กูเขาเจอคนที่ใช่
เหี้ยมึงถอนสาวเลยเหรอพี่มึงจะถอนสาวเลยเหรอ
เสาไม่ใช่สาวไอ้หูแต่ละคนไอ้เหี้ยอ๋อ
ตอนแรกมันก็จะเอายานะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยมึงดูเหมือนมึงพูดแบบ
มึงเค
ทำให้คนแบบไอ้เหี้ยไม่ดูช่องกูอ่ะไอ้เหี้ย
ยทำในห้องน้ำไหมมีมึงเคยทำในห้องน้ำโรงเรียนไหม
มึงเพ้อไอ้สัตว์เย็ดแม่พูดอะไรกันครับเนี่ย
มีอะไรแบบนี้นะครับก็ขอให้คิดต่อ
มึงเคยไหม
ไม่นะไม่เคยนะไม่เคย
มาถึง
ต้องถามว่า
จะเอายา
มึงไม่เคยขี้มึงไม่เคยขี้ที่โรงเรียนเหรอ
เคยเต็ม
เอ้าก็กูถามแล้วมึงพูดเหี้ยอะไรมึงบอกมึงไม่เคย
บ่อยด้วยแหละไอ้เหี้ย
พี่โอมึงเอายาที่โรงเรียนเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้สัตว์อะไรเนี่ยมึงเนี่ยมึงอะ
ที่เต็มไหมเต็มครับผมตายแล้ว
มึงพูดอะไรของมึง
ไม่เต็มนะ
ตายยากกลายเป็นตายโง่แทน
เต็มโหลตอนนี้เต็มโหลเลยตอนนี้พี่เติ้ลเต็มโหล
เต็มกราฟไอ้เหี้ยตอนนี้กูเต็มกราฟครับ
วู้ฮู้
เต็มนะครับแต่พี่เติ้ลไม่เต็มนะครับใช่ครับ
เฮ้ยสัตว์ไม่เต็มบาทอ๋อไอ้เหี้ย
ที่ ไม่เต็มครับแต่ ไปก่อนครับ
อะไรอะตีไม่เต็มครับอะไรครับ
โอ้ ย
ของจองอ่ะ
กูทุกเต็มที่นะกูบอกเลย
มึงไม่เต็มวะ
บวช
โอ้ยค้าง
ไปแล้วกูไปแล้ว
กูจะขอติดตามผมนะครับทุกคน
พี่นพมาช่วยกูอย่างสวยอะกูบอกเลยไอ้ไม่ใช่พี่นพพี่เฮียพี่ภูมิพี่ซูม
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ช่วยกูอย่างสวยอะเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ปาแฟดลงหน้ากูอะ
อะไรคือการที่ แบบกูตามหลังพี่เติ้ลแล้วแม่งเสือกกูโดนแทนวะเฮ้ยกูงงกูไม่เข้าใจ
โมโย่ไง
มีไม่เข้าใจมีงง
<laughs> มีมันกระจายพี่
ขำคุยอะไร
ไอ้เหี้ย
ตีเต็มไหมตีมครับสวัสดีพี่เลเปล่า
แม่งเหมือนแบบ แม่งเหมือนเด็กเลย
พี่ดีเลเปล่าครับดีเลครับดีเลมันปกติ
แล้ว
ดีเลยเลยครับแหลกมากเลยครับ
ครับน้องพีคมันดีเลเป็นเรื่องปกติ
เอ้ย
ดีเลยมากเลยครับพี่ชายตายแล้วครับพี่
มันไอ้นั่นนะมันเอาแถบนั่นมานะ ไอ
แถบอะไรแถบมองไม่เห็น
แถบมองไม่เห็นแถบไม่รู้ตัว
ไอ้อยู่เลนไหมเนี่ย
ที่มันเด้งแล้วเราไม่รู้มันมาน่ะ
กูก็หาอยู่
ก็ขอให้เขาที่
ชิวชิวแบตก็เหลือ29อยากเปิดแชทลบมากเลยไม่เห็น
29 เหมือนเวลาตอนนี้เลยมึงแค่เอาเลขหน้ากับเลขหนึ่งออกอะเลข0กับเลขหนึ่ง
มาแล้วสวัสดีคุณออมด้วยนะครับพี่
เอายี่ เอ้ยออกคุณออมมาแล้วว่าไอ้ยา
กูดึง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 
อ่ะแล้วใคร
ปกดีมากเลยครับ
มึงพี่ดูมึงลงไปทำพี่อะไรด้านล่าง ก็เรียบดิฮะรอยเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> เอาด่าผีสะเล่ว่ะ
หายาก
พี่ซูมกู
หิวเลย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 
ลงมาล่าง
หนุ่มจีนเปรี้ยวมาก
เอ้ยใครเคยเปิด stream ซ้อนนะครับไปรุ่นใจเย็นนะ
ไปไปไอ้บี้ไอ้บี้ ไอ้เฮียนี่
เหม่อโทษทีโทษทีโทษที
มันใช่เวลามือไหมเฮีย
เหม่อนี่มันอะไรวะ
มันเอามึงอ่ะมันเอามึงอ่ะ
เหมือนหายาก
ตายอยาก จะเนียนไงอ๋อจะเนียนเหรอพี่ซูมมึงก็เนียนดีจริงๆไอ้เหี้ยเนียนที่ไม่ควรเนียนไอ้เหี้ย
จริง
กูท้อ
แล้วใครช่วยมันอ่ะเอ้ากูเป็นผู้รับกรรมอ่ะทุกคน
ตายไปซะอะไรเงี้ย
วู้ฮู
นี่
้ จุก1 2 3จุก1 2 3เรดิโอสวัสดีดีเจเติ้ล
ดีเจเติ้ล
เยอะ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 
ดีเจเตอร์ ไอ้เหี้ย
โยโยโย
เฮ้ยมันขีดมันขีด
โยโยโย่เสร็จแล้ว
มันขีดมันเป็นพวกนั้นนะเป็นพวกยาบ้านะขีดไปทั่วนะ มันขีดแล้วมันขีดแล้ว
นะครับหมายถึงพี่อะ
ไอ้เหี้ยขี่ซะแล้วไอ้เหี้ย
ดีเลยไหมจะได้ดักอาจจะดี
โอ้โหมันคุ้มหมดเลยมันไม่ให้กูผ่าน ฉันไม่ใช่ทางผ่านของเธอ
เหี้ย ไม่ให้ผ่านสู้ๆพี่เติ้ลเป็นกำลังใจให้เอาเหี้ยเต็มไอ้สัตว์โอ้ยไปบอกก่อน
อะไรวะ พี่อยากคอมเหรอ คีมวยจวยโบโอโรเตโบ
เดี๋ยวมันก็เด้งมา
โอ้ยชิดอ๋อเดินติดเดินติด
ดูมา
อ้าวหลง หายไปเลยไม่เคยหวนกลับมา ผ่านเวลา
เฮ้ยมันไม่เลย
ไอ้
ต้อง
เหี้ยเลย
stream พี่ดีเลยเปล่า delay ครับผม
อะไรเทคตอกเอ็ด
หนมจีนเปรี้ยวมากอ้าวทำไมดีอันนั้นน่าจะเสียครับคุณเมลขนมจีนเปรี้ยวน่าจะเสียนะ delay ไหมจะได้ดักอาจจะเจอบอกไว้ก่อนอาจจะเจอโอเคโอเคจะดักก็ดักครับจะดักก็ดักไม่ว่าไม่ว่าไม่ห่วงด้วย
หนึ่งที
อยากดักดักเลยครับ
ไม่โห
อยากดักดักได้เลยต้องพีค
เออกูล่อมาแล้วให้แล้วนะไอ้เหี้ยพี่เติ้ลบล็อกทีพี่เติ้ลมึงอย่าพูดมากดิพี่ไอ้เหี้ย
ไหนมันมีอะไรตามมึงมาไหมน่ะ ไอ้เหี้ยนี่หลอนเนี่ยเติมเยอะกูไม่ขายให้แล้วนะวันหลัง
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่มึงรับซื้อรับขายรับดมกันหน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูไม่ขายให้แล้วนะวันหลังอ่ะ
ไอ้ซ่านไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูติดคุกกับพวกมึงหรอกไอ้
ถ้าจะเยอะขนาดเนี้ย กูบอกว่าเล่นให้มันอยู่ในขนาดเหี้ย กูใส่คำเตือนไว้ก็แค่นั้นแหละ
มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงไอ้สัสถ้ามึงโดนเรียกขึ้นมานะมึงอย่ามาร้องหากูนะ
เฮ้ยมึงคุยเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงพอได้แล้วแต่ตำรวจมาจับ
เรียกมาเลยเรียกมาเลยไม่มีหลักฐานก็จับกูไม่ได้ไหมเฮีย
ของเต็มบ้านบอกกลับไม่ได้อะไร
นี่ไงสตรีมไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูบอกลาไปหาไอ้บูมด้วย
ตึง
เฮ้ย
ไอ้
อะไรอ่ะ
บูมมาส่งให้กู
มึงก็มาค้นบ้านสิครับตำรวจ
บอกลาด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้บูมส่งให้กูแล้ว
บอกลา
กูก็ส่งให้มี่ขายต่อกันไปต่อกันมา
เออแล้วกูก็แจ้งต่ออะไรเงี้ย
เหี้ยจริงๆไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เจริญเจริญเด้อพ่อหนุ่ม
เจริญเจริญนะพี่เติ้ลเนาะ
เห็นไหมใน TikTok อาจจะมีแบบเจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม ขอบคุณพระเจ้า
กูเจอแต่ อามัด กูเจอแต่อามัดเกโต้อะ
อ๋อมาตะกะปู้
เออ
อ๋อไม่กระตู้อ๋อไม่
อุ้ยระเบิด
กูกล้าพูดเลยเหี้ยมันลามติดเชื้อมันติดเชื้อแล้ว
กระตู้ อ๋อไม่กระตู้ ว้าวล้มตรงไม้ ล้มตรงไม้ไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงเนี่ย
ตายดิฮะ ล้มตรงไม้มาช่วยด่วนๆเลย ตาลือตกบ้านไอ้โอม
โอ้
ไอ้มี่ไอ้ไม่ใช่ไอ้บูม
ไอ้โอม
มึงเข้ามาด่วนเลยโฮมตกบ้าน
ไอ้ตาไอ้พี่ตา
นะ โอเคโอเคโอเค
มึงเข้ามาด่วนเลยโฮมตกบ้าน
ไอ้พี่เติ้ลมึงเข้ามาด่วนเลย
ตกไม่ทันเลย
เข้ามาด่วนที่อะไรกูจุกอยู่
กูโดนแขวนกูจะตายอยู่แล้วยึดแค่ด่วนเลยสัตว์
กูจุกกูจุก
เดี๋ยวผมจะปาระเบิดลงไปอ่ะ
มึงด่วนเลยเฮียจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮียนะพี่โอม
ไฟในห้อง บูเดี๋ยวแกเป็นโกโก้คันเข้าใจไหม
พี่
เข้าใจไหม
ต้องขาย อ่ะกูบอกเลย
ตายกูตาย
โอ้
อ้าวกูเห็นตีมันไล่พีเติ้ลอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เด็กร้องไห้เฮีย
กดไลค์กันได้นะครับกดไลค์กันติดตามนะครับ กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงเข้ามาด่วนเลยพีเติ้ล
มาไหมไม่รู้แต่ที่รู้มาอยู่เลยพี่ตูน
ตายแล้ว
เฮ้ยป่าเราเลยพี่โอมป่าเรื่องตกประมาณ2-3
นะ
วิดิอ่ะ
แต่ยากแล้วก็ลมฮะ
พูดมากว่ะมี่
ฮะสวัสดีคนดูกี่คนชาแม่อะไร เอ้ยสัตว์ถ้ากูเงียบเดี๋ยวแม่งก็บ่นอีกไอ้หน้า
กูไม่บ่นนะกูไม่บ่นกูแค่เรียกมึงเฉย
เออมึง ก็อย่าพูดมากมีเย็ดแม่มึงก็พูดแบบพอประมาณอะไรเงี้ยเหมือนกูอะไรเงี้ยกูก็พูดมาก
ชอสอบ
มีใครเคยบ่นไหมมึงพูดมึง
อะ
ไม่พูดมีใครเคยบ่นไหม
โดนได้ไงอ่ะมัน ในมุมก็มันไม่มีในระยะไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้บูมมึงเข้ามาด่วนเลยพี่ต้นตกบ้าน
อืมฮะ
ผมไม่ได้ตกบ้านเด้อ
ได้ป่า กูขอหน้าที่อ่านแชทหน่อยเด้อเย็ดแม่
ชิบหายกูโดนไล่มึงช่วยกูด่วนเลยไอ้เหี้ย
มันขีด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 หน้ารถมันขีดหน้ารถมันขีดตรงหน้าต่างอ่ะ
เชี่ยไม่เขียนตรงนี้ มึงก็ทำลายให้กูหน่อยดิเย็ดเข้โอริโอ
มึงเคยเห็นโกโก้ไหมโกโก้อร่อยมึงรู้ไหม
อ๋อกูว่าละ
โกโก้อร่อยนะเว้ยพี่มึงรู้ไหมว่าโกโก้อร่อย
โกโก้เรื่องของมึงพี่แต่ตอนนี้กูจะตายอยู่แล้วเย็ดเข้
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเดดบายวะ
เออ
โกโก้โคตรอร่อยเลยมี่มึงมาดูดินี่นี่นี่มึงดูโกโก้กูนี่
แต่ตอนนี้กูอยากใส่หน้าพี่นี่ไอ้เหี้ย
โอ้ยอยากนอนกับย่าเหี้ยชื่อแม่งแบบ
อะไรวะ
เฮ้ยเน็ตกูวาร์ปเน็ตกูวาร์ปเน็ตกูวาร์ป
ชื่อนี้มันจะเอาย่า
เน็ตกูชักกระตุกนะ
โปไงโปไงพี่
เหมือนไอ้มี่เลยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไหนมี่อ่ะ
ควร report นะทุกคน report นะ
กูรักษา
พี่
โอ้โหหนึ่งทีไปอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เขาเจอคนที่ใช่
มึงจะมาฮิวให้กูทำไมอ่ะ
คือมึงฮิว
แล้วตายฮะ
คือมึงฮิวเสร็จแล้วมึงโดนตีต่อไอ้เหี้ยมึงจะฮิวทำไมอะ
เออโอ้ยแม่เหี้ยเหมือนกูได้
ไม่วะ
perk ของไอ้ลุงเอชื่อ
ลุงเอชีดอะไรของมึงวะชื่อเหี้ยมัน
ไอพี่
แม่ง
ไอพี่เติ้ลไอพี่เติ้ลมันไม่เห็นใช่ไหม
เออมันไม่เห็นตามันบอดเนี่ยเหมือนมึงเลย
เอ้ยไม่มีหน้าที่เราใช่ไหมผมจะได้ไป
มันมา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 
แล้วเฮ้ยฮัลโหล
อย่าไปเล่นกูขอร้อง
ฮัลโหล
ขูดมึงทำลายให้กูหน่อยดิ มึงทำลายให้หน่อยดิเฮีย
มึงได้ยินกูไหมไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
มึงตอบกูดิมึงตอบกู
ได้ยินครับ
เออ โอเคนั้นไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวรอวันไหนที่มันมีกระตังนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่น Five Nights at Freddy's ภาค2ให้นะครับ
สิ้นเดือนไงสิ้นเดือน
นะฮะภาค2เลยนะเว้ยเฮ้ย
พูดกับคนดูอะสุภาพพูดกับกูอะเหี้ยอะไรไม่รู้
อาจจะเล่นยากนิดนึง อืม
ผัดกันเจ็บเนาะพวก
พี่โอมลอง
ขอโทษครับพี่
มึงเนี่ย
พูดกับกูดิพี่โอม
ขอโทษครับพี่
พี่โอมลองพูดกับคนดูดิ
มึงอะไอ้เหี้ยพี่
เอ้ยแต่กูบอก
ครับพี่พูดว่าไงครับ
พี่ตายยากมันช่วยเลยเหรอตายยากมันไม่ช่วยอะไรนะครับผมมันกลายเป็นตายง่ายไปแล้วนะครับ
พี่โอม
ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่เติ้ลไอ้
มึงดูอยู่
What the fuck it bro is broken
พี่แทงหลังมันช่วยอะไรหรอแทงหลังมันช่วยให้ฆาตกรเจ็บนะครับผม
unstable ไม่ให้หลังทำให้ฆาตกรสตาร์ทไม่ใช่เหรอวะพี่มึงนี่
นั่นแหละก็มันเจ็บแล้วมันก็สตันไงเข้าใจเลยยากวะ
นะพี่ วิ่งหนึ่งทีไม่โดนไปสอนไหนรู้แรก
อุ้ยไฟฉายหมด
วู้ ชิวๆ ตายแล้วใครหาไว้สะนี่แหละ
พี่บอลโล่มันช่วยอะไรเหรอบอลโล่ช่วยให้เพื่อนเป็นไออิสระครับ
เฮ้ยมึงดูเดอะบอสที่กับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึงของแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยตีอะไร
เหยียดเข้ไอ้สัตว์เกิด
วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยเครื่องเดียวแม่งไม่เดินเลยว่ะไอ้เหี้ยเครื่องเดียวเนี่ย แล้วกูดิ้นไม่ติดเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้สัตว์ล้มไหนวะน่ะไอ้เหี้ยไม่เห็น
เน็ตกู สวัสดีคนดู 3 คนนะครับผมนะ
เสานั้นอีกแล้วเหรอเฮ้ยมึงก็เนาะ
300 ล้าน
พี่ลูกเองมันช่วยเหรอลูกเองมันีทำให้เรานะลุกเองได้นะครับผมนะมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
เน็ตด ขนาดเน็ตบ้านยากกูนะนี่เน็ตดีจังเหี้ย
นี่นะครับเราไม่ต้องให้ครูช่วยเหลือนะครับเราลุกเองได้นะไอ้เหี้ยมัน
เน็ตโคตรกระตุกเลยเว้ยท่านผู้ชม
กระตึกคืออะไรวะอะไรคือกระตึกอะ
มึงจะพูดซ้ำทำไมเหี้ยอะไรกัน
กระตุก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 
กระตึกคืออะไรอะอะไรคือกระตึกอะ
เมล
คนดังบ้านช่อง
เติ้ลไอโฮมมึง
เงี้ย
กระตุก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 
รีบเข้ามาด่วนเลยจานตกบ้าน อาจารย์วันนี้จานไม่มาว่ะจานหายไปไหนไม่รู้
อุ้ยคำคมจานหายไปไหนอะอยากอ่านจังเลยอยากอ่านแบบ ตะโกนแบบให้หูลั่นไปเลยไอ้เหี้ย เนี่ย
เดี๋ยวกูเอากระดอล่อมันรอดู มาอะไรไหม
อะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่าเน็ตบ้านตัวเองหลุด นี่เน็ตดี
มีไปหามึงมันไปหามึง
ไม่ได้หลุดเลย
มันไปหามึงไอ้มี่
ทำไมวะ
มันชอบมึง
ไปหอย
ก็ให้รู้ก็รู้ก็รู้
แมง อูไอ้บดมบด
กูว่าบอทไอ้เหี้ยเชื่อกูป่ะบอทสเลงเกอร์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ใคร
บอทเตอร์เตอร์ ไอ้ชิ้นนี่ใช้ปิงเดี๋ยวคอยดูชิ้นนี่ใช้ปิงอุ้ย โดนไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่
เลย
ใช่
พี่ผมไปเล่นกับคนดังละคือ 29x โอเคครับโอเค
ตายอ่ะ
กูได้
ครับ
ไอ้ชิ้นนี่ใช้ปิง
ไอ้ตาเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรวะ
จานตกบ้านไงจานเลยไม่มาอ๋อ
อุ้ยเน็ตวาร์ป
อาจารย์ตกบ้านอาจารย์เลยไม่มาว่ะ
ไอ้สัตว์แม่งมือกู สำหรับกูเกม
จิมมี่แคสตายนะครับทุกคนเขียนระบบว่ะ
ตายอีกแล้ว
ระบบเกมเสียนะครับทุกคน
มึงอะพี่ไอ้เหี้ยมึงอะเสียระบบมึงแทนที่มึงจะ ล่อไม่ล่อไอ้เหี้ยบล็อกดีบล็อกดีเอา เออดี
บล็อกที่อะไรไม่ใช่ไมค์ครับไอ้เหี้ยมาบล็อกมาบล็อก
อืม ยังจะเบิกให้โปรเจกต์กี่ไอ้นี่ สวัสดีคนดูกัน2 ล้าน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 กันเลย
จะเปิดแล้วทำไมกูไม่มีอะไรทำอ่ะ มึงจบนี้ มึงให้กูเปิดไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมึงเจอ
มันก็เปิดอย่างอื่นดิบูม
เดี๋ยวมึงเจอกูนะ
เจอไซมอน9988ไอ้เหี้ยเจอพี่ม่อน ไอ้เหี้ย
เจ๊เจ๊เจมอนเหรอ
พี่เติ้ลเราเจอพี่ม่อนนะ
อ้าวก็มาดิครับกูมีกำลังใจในการกูมีกำลังใจในการจู้เลยตอนเนี้ยกูอะ
เออ ชิบหายเอากูแรกเลยเหี้ยเป้าหมายชัดเจนได้เลยอ่ะเออเศร้า เจอพี่ม่อนไซมอน9988นะ
ตายละ
โดนดักไฟครูสั่งงานเยอะว่ากก็ใช่ครับผมก็โดนสั่งงานเยอะเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ทำเลยน่าจะมีงานเยอะอยู่
เฮ้ย
เขาเตือนชิวๆฮะเดี๋ยว
What
The Bluetooth device.
ค่อยทำเอ้า เอ็กซ์ชิงราชีพนะครับ
หูมึงต้องระเบิด
สวัสดีคนดูสองคนเอ้า
หลุดด้วย <laughs> ไอ้บอลกูไม่ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ค้างเอ้า ง่ายเกิน
กูเจอคัดชาจริงๆกูก็ไม่
ตายยาก
อะไรตายยากกูใช้ไปแล้ว
เอ้า <laughs> ไอ้เฮียเนี่ยที่ว่านกูอย่างปิงอะไรงี้ไอ้เฮีย
เนี่ย ไอ้บูมเมื่อกี้ที่อะไรมึงน่ะ
กูไม่ได้กิน
ไอ้เฮียกู
กูไม่ได้กิน
เฮียเดอะซีซีเอส
กูได้ไฮไลท์แล้วกูจู้ไอ้มอนไว้เหี้ย
ตายเฮียเสียอย่างงี้ กูนี่แหละเฮียไม่ได้จูกเลยสัตว์ทอแทน
เมื่อกี้ที่อะไรวะกูถามจริง
ไอ้โหมึงใจกี้
กูไม่ได้กินกูเปิดคลิป กูเปิดคลิป ไอ้สัส
จะร้องไห้นะครับใจเย็นนะอย่าเพิ่งร้องไห้นะครับคุณพี่งานก็เยอะนี่แหละประมาณนี้แหละ
มันเอากูมันเอากูไอ้เหี้ยมันเอากู
เอ้า เรียบร้อยตายยาก
ประมาณนี้แหละ เอ้า
ตายยาก
ตายละ
ยูโน่ตายยากอ่ะพี่ตายยากอ่ะ
ตายยาก
สวย
เออย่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 อ
ตายยาก you know ตายยากอ่ะพี่ตาย ย่อย่อย่อ
โอ้โห เฮ้ยได้แค่นี้เองเหรอ
อยากโดนพี่เติ้ล
ได้แค่นี้เองเหรอไม่ใช่อะไรหยอกหยอกกูตายคนเดียวไอ้เหี้ยสภาพ้
คอหักก่อนแข่งอะไรเงี้ยโอ มันมี perk แมวไหมไม่รู้ไอ้เจอไอ้มอนไว้เหี้ย ขอบคุณนะ เป็นเพื่อนกันเถอะ เป็นเพื่อนเจอไอ้มอนไว้เหี้ย
ขอบคุณนะ